สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่พี่ไบร์ทสวัสดีลูก
เริ่มนะ
ในเรื่องแฟชั่น
เออไปแค่พี่แบก ว่าไม่ต้องเลือกอะไร
อ่ะ พี่ไบร์ทคนแรก
ป๊อป
อ่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสามสองหนึ่งอ่ะ
ถามเลยนะไม่ต้อง อ่ะพี่ไบร์ทเป็นยังไงบ้างครับหนึ่งเดือนสามรางวัล
เดินสายค่ะ
ครับเอ่อเรียกว่าหนึ่ง week เหนื่อยเหนื่อยมากเป็นแบบ
อ่ะ
เป็น week ที่แบบ บินเยอะมากแบบผมบินจากญี่ปุ่นไปมาเก๊าแล้วก็กลับมาสิงคโปร์แล้วก็ไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นแบบ เป็น week ที่มีความหมายกับชีวิต แล้วก็เป็น week ที่ทำให้ผมมีความสุข ในการมาทำงานตรงนี้มากเลย
หนักไหมถือว่าหนักไหมเพราะว่ามันบินไปหลายประเทศต่อๆกันเลย
แต่สามรางวัลที่ได้มาเหมือนเหมือน
ผมโอเคนะ ผมรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร หลังๆนั่งเครื่องบินเหมือนนั่งรถทัวร์แล้วอะ
แสดงว่าชินชาไปกับมันใช่ไหมไบร์ท
ชินชินชินแบบดีครับหนังบนเครื่องบินสนุกดีครับก็ดูไปเลย
ไม่งั้นนะให้พี่ไบร์ทไล่มาตั้งแต่รางวัลแรกที่เราบินไป
ครับ เอ่อแล้วรางวัลแรกเป็นเอ่อ เอ็ม ที วี Award ครับเป็น Best Asian Celebrity ครับอันนั้นก็คือดีใจเพราะว่าเหมือนตอนนี้ผมก็เข้ามาทำงานพยายามจะทำงานในด้านของดนตรีมากขึ้นแล้วก็เป็นรางวัลที่ได้จากเวทีที่เป็นเวทีดนตรีจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นรางวัลที่แบบดีใจครับแล้วก็รางวัลที่สองก็จะเป็นเอ่อ Tatler ครับ Tatler นี้เป็น Golden Cane Award Golden Cane Award ก็คือ เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันเป็นรางวัลที่เหมือนเขามอบให้กับ entertainer ที่ที่เหมือนทำผลงานแล้วก็แบบเหมือนให้ความสุขกับผู้คน inspire ผู้คนอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออมันเหมือนมันทำให้เรา เหมือนมีเครื่องเตือนใจว่าแบบเรากำลังทำงานตรงเนี้ยเราเราทำอะไรอยู่เราทำเพื่ออะไรไม่ใช่ทำแค่เพื่อ เพื่อตัวเองแต่มันคือการทำเพื่อเพื่อให้ความสุขคนได้ได้ได้ให้แรงบันดาลใจคนด้วยคือมันมันมันดีมากๆครับแล้วก็รางวัลสุดท้ายเป็นเอ่อ จี คิว ครับ จี คิว Japan เป็น Men of the Year ครับเป็นรางวัลเอ่อ ผมจำ Asian Entertainer <laughs> ขอโทษครับ
เออ
แต่ว่าเป็นรางวัลที่เหมือนให้ก็เหมือนให้ให้คนที่ทำงานในวงการบันเทิงเหมือนกันเลยครับ ก็ ดีใจครับเหมือนมันเป็นนอกจากเรา ได้รางวัลกับตัวเองแล้วเราเหมือนเราเอารางวัลกลับมาให้ที่บ้านเราด้วยอะไรเงี้ย
ภูมิใจไหมเพราะเราเป็นคนไทยคนแรก
ภูมิใจครับภูมิใจครับ
ที่ได้
เราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราเหมือน เหมือนแบบเข้าไปนั่งแล้วมีแต่คนญี่ปุ่นมีแต่คนอะไรหรือว่ามีแต่ คนฮ่องกงเกาหลีแต่เรารู้สึกว่าแบบเออมันถึงเวลาที่จะมีคนจากประเทศเราไปนั่งตรงนั้นมาแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากผมมันก็จะมี เพื่อนๆอีกหลาย ๆ คนที่แบบจะตามกันไปผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นแน่นอนครับ
มันสร้างแรงมันสร้างกำลังใจในการทำงานของไว้ได้มากน้อยขนาดไหนกับรางวัลที่ได้มา
สุดๆครับสุดๆครับผมรู้สึกว่าการที่ได้รางวัลมันคือการที่เราที่ผลงานของเราถูกเห็นและถูกได้รับการยอมรับอะครับ ผมรู้สึกว่าเอออย่างน้อยเขาเห็นงานเราแล้วเนาะถ้าหลังจากนี้เราทำงานที่ดีขึ้นไปเรื่อยมันก็จะมีคนที่พร้อมที่จะ ที่จะเหมือนมองเห็นเราแล้วมัน มันทำให้เรามีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
มันมีรางวัล
อืม
มันกดดันไหม
การันมันมีรางวัลการันตีแล้วอย่างนี้แบบเออมันกดดันยังไงยังไงไหม
ค้ำคอแล้วเอารางวัลเรา
ผมว่าไม่ไม่เลยครับ จริง ๆ คือ มีกำลังใจขึ้นมากกว่าคือเราทำงานเรากดดันอยู่แล้ว เราอยากทำผลงานเราดีขึ้นเรื่อยๆทำผลงานที่มันแปลกใหม่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือการที่มีรางวัลมันคือการที่บอกว่าไองานที่เรากำลังจะตั้งใจทำเนี่ยมันจะถูกมองเห็นนะครับผมว่ามันคือเรื่องที่ที่ที่ดีมากๆ
และหนึ่งในนั้นเราก็ได้เจอกับเดวิดเบคแฮม
เจอนักเตะในดวงใจ
เป็นยังไงบ้าง สีหน้าเราดูแบบนิ่งมาก
เขาบอกว่า มีคนจับพิรุธว่าไบร์ทมือสั่น
มือสั่นกับหน้าแดงแต่มันเป็นแค่ภาพนิ่ง
เออ
คือ คือผมก็อยากกรี๊ดแตกแหละแต่มัน
ยอมรับเลยเหรอ
แต่เราเขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันเป็นงานงานมันเป็นมันมีความเป็น formal มากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องแบบ
อ่า
เหมือนมีมารยาทกับเขาอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยรู้สึกว่าต้องต้องเก็บอาการแต่จริงๆมีความสุขมากครับเป็นเป็นหนึ่งใน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นเหมือนหนึ่งในความฝันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ชีวิตนี้ฉันอยากจะทำและดูจะเป็นไปไม่ได้แต่พอเราได้เจอมันแบบ ผมเพิ่งนั่งดูสารคดีเขาจบไปสี่ตอนอะแล้วก็แล้วก็เข้าไปเจอเขามันแบบ
อ่า
เออมันดีใจจริงๆก็มีแบบที่ได้คุยกันคือไม่ได้คุยเรื่องอะไรคุยกันเรื่องฟุตบอลนี่แหละ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
แล้วตอนตอนนั้นหลังจากที่แบบพ้นกันไปแล้วพี่ไบร์ทแอบไปกรี๊ดคนเดียวไหม
ไม่ไม่ ไม่ ไม่แต่รู้สึกเขาน่ารักผมรู้สึกเขาน่ารักมากเลยแล้วก็รู้สึกว่าตัวจริงเขาเขาเท่มากแบบว่า
เออ อืม
คือผมก็มีผมว่าบ่นๆกับเขาว่าแบบ แมนยูช่วงนี้ไม่ได้เลยว่ะพี่อะไรเงี้ย
อ่า โอ้ยคอมเมนต์เลยเหรอ
เขาก็แบบว่าแบบอืมคิดเหมือนกันแต่แบบใจเย็นๆทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น
เออ อ่า แต่ว่าเราคือแมนยูทั้งร้อย
โอ้ผมเชียร์กันตั้งแต่รุ่นแบบรุ่นลุงรุ่นอะไรก็เชียร์กันคือเป็นเป็น
ตั้งใจเราเลย
family ผมคือคือเดี๋ยวพอบ้านผมเสร็จผมจะปริ้นรูปผมกับพี่เบคติดไว้ที่ฝาบ้าน
โอ
เออ้ไม่แล้วพอแล้วพอได้ยินแบบว่าพ่อเขาตอบมาอย่างนี้แล้วเราเป็นยังไงเขาตอบว่าเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะดีขึ้นละ เออ
ผมก็บอกหวังว่าครับหวังว่าครับพี่
แต่ว่าก็ยังยังเชียร์อยู่ใช่ไหม
เชียร์เชียร์แน่นอนครับเชียร์แน่นอนครับเรา
พอไบร์ทไปเจอตัวจริงเขาเป็นเหมือนที่เราคิดมาเหมือนที่ดูในจอพรีเมียร์
โหดีมากครับพี่ไลฟ์เอ่อผมว่าเขาดูเด็กกว่าที่ผมคิด
อ่า
แบบว่าเอ่อ หน้าแบบคือผมรู้สึกผมอายุเท่าเขาผมจะดูแก่กว่าเขาอะแต่รู้สึกเขาดูแลตัวเองได้ดีมากน่าจะแบบออกกำลังกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อ่า
ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านที่คนตายตาหลับแล้วเนาะ
ยังครับยังมีอีก
เอายังมีอีกเหรอยังมีอีกเหรอ
ยังยังมีอะไร
มีใครอีก
ใครอีกใครอีก
complete นะเป็นหนึ่งเรื่องที่ complete ครับก็อยากเจอหลายคนเลยครับแบบผมผมชอบแมนยูผมก็อยากเจอตำนานหลายๆ
แล้วไบร์ทรู้สึกไงว่าพอรูปมันออกมาหลายคนก็เลยตาร้อนอิจฉาเราแบบว่า
ครับ
อืม
เขาอยากมายืนตรงที่เรายืนตรงนั้น
เอ่อครับผมก็ไม่รู้จะช่วยไงเหมือนกันนะขอโทษครับ
<laughs>
ขอโทษ
เรามีเป้าหมายอยาก
เราก็ถือเป็นตัวแทนหมู่บ้านไป
ครับ
เราอยากเจอคนอื่นอีกไหมไปมีที่มีฝันที่อยากเจอคนระดับโลก
แบบ แบบคริสเตียโนโรนัลโดอะไรเงี้ยคือผมผมผมเป็นแฟนฟุตบอลผมอยากเจอนักฟุตบอล
เอออยากเจอ
ใช่อยากเจออยากเจอ
เออเออเออ
หลังจากนี้ไปเราก็ต้องทำผลงานให้มันดูแบบ worldwide เลยใช่ไหม
ครับใช่เป็นนั่นเป็นสิ่งที่เราตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับที่ที่ที่ออกมาทำออกมาออกมาดูแลตัวเองทุกอย่างก็เพื่อว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้แหละ
ต้องตั้งเป้าขนาดนั้นป่ะ ไม่รู้สึกไงบ้างบริษัทเราเพิ่งเปิดแต่มันโตเร็วมากแล้วเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากตรงนี้เรามันดีใจแค่ไหนกับสิ่งที่เรา support
ครับ ดีใจครับผมรู้สึกว่าเนี่ยเมื่อวานเพิ่งประกาศรับสมัครงานเอง คือคือพอออกมาทำเองจริงๆมันมันมีหลายอย่างที่ต้องทำเยอะขึ้นมากๆงานมันกว้างขึ้นมากๆแล้วเราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับคนในหลายวงการหลายๆเขาเรียกอะไรหลายๆ
เออ
area หลายๆประเทศมากๆแล้วเราก็เลยเห็นว่าเรามี potential ที่จะทำอะไรได้เยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ผมอยากอยากได้จริงๆคืออยากได้ คนที่มาร่วมเดินทางตามความฝันนี้ด้วยกันนะครับต้องการหลายตำแหน่งมากๆงั้นก็ติดตามได้ที่โซเชียลมีเดียของ Cloud ไนน์ นะครับรับหลายตำแหน่งเลย
อ่า พี่ไบร์ทอยากให้ไปถึงแบบขั้นเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรอย่างนี้ไหมเรามองเติบโตขนาดไหน
แต่อยาก เอออยาก
เอ่ออันนั้นอาจจะเป็นเรื่องไกลไปตอนนี้อยากแค่แค่อยากจะทำ system และ system หนึ่งบริษัทบริษัทหนึ่งที่ที่ทำผลงานที่เป็นที่ยอมรับในในในระดับโลกแล้วก็ เติมเต็มความฝันของตัวเองนี่แหละครับ
แสดงว่าค่ายเราก็ไม่ได้มีเราเป็นศิลปินคนเดียวแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้ยังมีผมอยู่ครับแต่มีผมคนเดียวได้แหละครับถ้าถ้าพนักงานครบเดี๋ยวจะมีคนอื่นๆตามมาแน่นอนครับตอนนี้เหมือนเหมือนเรารู้สึกว่าเราดูแลตัวเองได้ไม่ดีอย่างที่เราอยากดูแลคนอื่น
ดูแลตัวเอง อืม
อยากจะดูแลตัวเองให้ได้ดีเหมือนที่เราจะดูแลคนอื่นก่อนแล้วค่อยมีคนอื่นเข้ามา
อย่างแผนงานต่างประเทศไว้วาง
แล้วพี่ไบร์ทวาง
step ไว้งานเป็นยังไงอะฮะ
ครับตอนนี้แหละครับก็ตอนนี้คือหาทีมนี่แหละครับหาทีมแล้วก็ทดทดลองกับตัวเองให้มัน ให้มันแบบว่า เหมือนแข็งแรงที่สุดให้มันอุดรูรั่วให้ได้มากที่สุดหลังจากนั้นผมถึงจะกล้าที่จะเริ่มเอาชีวิตคนอื่นเข้ามาดูแล
ประกาศรับสมัครพนักงานไปตอนนี้คนสมัครเยอะยังพี่ไบร์ท
คิดว่าอีกกี่ปีอะคะ
ยังไม่ได้ดูเลยครับตอนนี้ให้ให้ทีมคัดคัดคัดอยู่ครับใช่ครับ
คิดว่ากี่ปีที่เราจะสามารถมี
เออ
ครับคนคน
น้องนักแสดงคนอื่นมาได้
ปีหน้าครับ
ปีหน้า
อ่า
กี่คนจะเริ่มโปรเจกต์แรกกี่คนพี่ไบร์ท
ไม่ไม่เยอะครับผมผมรู้สึกว่าผมผมอยากทำงานที่โฟกัสงานที่มัน craft จริงๆงานที่มันใช้เวลาเพราะฉะนั้น เอ่อผมมองว่าภายในปีหน้าเต็มที่คือเขาเรียกอะไรครับในช่วงปีสองปีแรกยังไงก็ไม่มีทางเกินสามคนห้าคนแน่นอนครับเราอยากเราอยากทำทุกๆคนที่มันให้มันแบบเต็มรูปแบบจริง
จะดึง จะดึงศิลปินต่างประเทศมา collab กับเราด้วยไหมฮะเป็นแผนของแผนงาน
ปีหน้ารอดูครับ
อ่าแสดงว่ามีแน่นอน
นี่
ไบร์ทจ๋าขอถามเรื่องผลงานกับเบลล่าค่ะคนแบบได้ดู
ครับ ครับครับผม
กระแสดีมาก
แล้วบอกว่าเคมีมันได้อะไร
ดีใจดีใจเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือมันเป็น มันเป็นเรื่องที่ตอนถ่ายทำเราสนุกมากแล้วผมกับพี่เบลก็แบบสนิทกันจริงๆอะไรเงี้ยพอ
กูเพิ่งสั่งไป
ก็ก็อาจจะเป็นที่ที่เราแบบคุยเล่นกันจริงๆเราอยู่ในกองเราเราแบบว่าคลิกอยู่ด้วยกันได้มีความสุขจริงๆมันก็เลยทำให้เหมือนเคมีที่ออกไปในหนังมันก็ก็ดี
อ๋อ อยากสั่งแล้วเสียงดังติดลิขสิทธิ์เลยอยากมาพูด
ในคิดว่าเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดไหมครับเพราะ
หมายถึงในเรื่องเห
เหมือน
มันดูเออ
รอครับ
ตายแบบ
เป็นเป็นส่วนหนึ่งของผมแล้วกัน
อ่า
แต่แต่ผมก็เป็นอย่างเงี้ยผมก็เดือดด่าชีวิตจริงผมก็แบบลืมของสะดุดล้มอะไรในวันๆเหมือนกัน
อ่า
แล้วเราคิดว่ามันจะกระแสดีแล้วคนชื่นชอบเยอะไหมครับเพราะว่าแฟนๆเขาบอกว่าเคมีมันเข้ากันได้ดีมาก
ผมว่ามันดีที่ตัวหนังเลยครับหมายถึงว่าบทต่างๆหรือว่าเอ่อสิ่งที่เขาต้องการให้คนได้รับอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เขาทำมาเขาเรียกอะไรถูกต้องแล้วมันมันใช่จริงๆหมายถึงว่ามันคือหนังที่ผมไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็ตามผมว่าคุณเข้าไปดูแล้วคุณจะ มีความสุขคุณจะอารมณ์ดีขึ้นแล้วคุณจะแบบต่อให้งานวันนั้นคุณหนักมากๆคุณดูเรื่องนี้คุณได้หนักสมองแน่นอนเพราะว่ามันมัน มัน fulfill แล้วมันก็ lift up mood จริงๆ
อ่ะเพราะหลายคนมอง
ไปดูไบร์ทเต้นก็คุ้มแล้วเนาะ
เพราะหลายคนมองว่าไบร์ทเต้นดีทำไมไม่เต้นต่อ
เออ
อะไรนะครับ
ยิ่งตอนจบตอนจบตอนจบมันจะเต้นเยอะด้วยทำไมเราไม่เต้นเอาดีทางด้านนี้มาปีหน้า
ไม่เต้นต่อให้จบ
อะไรนะครับ
เต้น
เต้นเต้น
ทำได้เห็นไหมดูดิ
ที่เราเต้นมาสองวันนะคะ
เออ
ครับ
เขาตัดให้เยอะนะ
ครับ ถ้ามีภาคสองก็ไม่แน่ครับ
อ่า
แสดงว่ามีเหรอพูดอย่างเงี้ย
เต้นเก่งขึ้นแล้ว
ครับไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะมีภาคสองใช่ไหม
แต่ถ้าภาคสองมีต้องเต้นเราโอเคใช่ไหม
ครับได้ได้อยู่แล้ว
นี่
เสียงสูงนะ
โอเค
ได้เสียงสูงนะ
อ่ะโอเคครับ
โอเคนะคะขอบคุณครับพี่ไบร์ท
เกิดนิดนึงลูก
อ่ะ
ไปจากขอภาพนิ่งหน่อยนะ
ต้องถอยไหมครับ
พี่ไบร์ทก็นี้ก็นี้ก็นี้ ไปถ่ายรูปรวมอ่ะเอากล้องนี้ครับ
ถามทำไมเสียงเนี่ย
มันต้องไปถ่ายฝั่งโน้นน่ะ
ตรงนี้นะพี่ไบร์ทหนึ่งสอง
เหนื่อยเราไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลย
แม่ไปอีกแล้ว
โอเค
แม่ก็มาถ่ายรูป
อ่ะไปมองกล้องพี่ลูก
ครับ
หนึ่งสองหล่อมาก
เอาไปกล้องพี่จ้า อีกรูปหนึ่งจ้า
เอาผมออกก่อน
แล้วฝั่งนี้นะ
สีม่วง
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปเลยครับเดี๋ยวไล่ไปเลย
ไปไป
เลยได้เลย